Greatmusic สวัสดีครับ วันนี้มาดูสินค้าเข้าใหม่นะครับ ทางร้านนะครับ ตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยขาตั้งก็มีมีอะไรบ้างเรามาดูเลย ขาตั้งก็มีนะครับ ในส่วนของกีตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์จัดโปรนะครับ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้นะ Martin Lee จะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเนี่ย มีเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้เข้ามากันเต็มๆเลยครับ แน่นๆเลย นะครับ ส่วนของกระโปรงกระเป๋านะครับ ก็มี นะ นะครับ มีเยอะแยะเลย นี่จะเป็นส่วนของกีตาร์นะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็มี นะครับ ตัวนี้จะเป็น Enya นะครับ Enya นี่สวยมากเลย หัวกีตาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Enya Sunburst นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ วัน Pro ไม้โกะ ตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับ โป่งไฟฟ้าจะมีไฟฟ้าตรงนี้นะครับเนี่ยข้างๆนะครับ นี่อันนี้เป็นหัวของ เอ็กซ์ วัน นะครับ อันนี้สวยมากได้รับความนิยมนะครับ ตัวนี้นะออกงานได้เลยสบายๆนะครับ นี่เป็น Enya แล้วก็จะมี ส่วนของตัวนี้นะครับ Martin Lee นะ Martin Lee สามสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวที่ขายดีมากตัวนี้นะครับ เติมกันมาเรื่อยๆเลยนะ ตัวนี้นะครับเนี่ย มีหลายสีเลยครับนะเข้ามาครบสีเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาลองกันได้นะครับ ตัวนี้ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนี่ย Martin Lee Martin Lee สามสิบแปดนิ้ว นะครับ ท่านใดสนใจก็มาลองกันได้นะครับ Greatmusic โลตัสอยุธยา หรือท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็สั่งซื้อกันมาได้นะครับ ในเพจของ Greatmusic นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่า สั่งซื้อก็ไม่ได้มีบริการจัดส่งให้นะครับ อ่า ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ มาแนะนำสินค้าเข้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ